สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับผมวันนี้นะครับเฮียมีกิจกรรมดีๆนะครับจากมือถือ itel นะครับผม Santa Claus is coming to itel Thailand นะครับสุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ให้กับชาวแฟนเพจ itel Thailand วันนี้คุณซันต้ามีของมาแจกกติกาง่ายๆนะฮะเพียงแค่วงกลมจับผิดภาพเพื่อตามหาสมาร์ทโฟน itel ที่ซ่อนอยู่ในจุดต่างๆทั้งหมดในภาพก็คือภาพนี้นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับ ในภาพพร้อมกดไลค์เพจกดแชร์โพสต์อย่าลืมคอมเมนต์รูปภาพ ที่ วงกลมกันไว้ด้วยนะก็หมายความว่าให้เราเนี่ยนะครับวงกลมภาพที่เป็นมือถือ itel เนี่ยเข้าไปนะครับผม เท่านี้ก็เตรียมตัวเป็นเจ้าของ itel เวอร์ชัน 2S จำนวน 1 รางวัลและเสื้อ itel อีก 5 รางวัลเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคมถึงวันที่ 4 มกราคมประกาศผลวันที่ 6 มกราคมนะครับผมพูดง่ายๆคือในภาพนี้มีมือถือ itel อ่ะอยู่กี่เครื่องนะครับแล้วก็ ซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆนะครับของภาพข้างล่างนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปโพสต์ในคอมเมนต์นะครับเท่านี้เราก็จะได้1สิทธิ์ลุ้นนะครับก็จะ เป็นมือถือ itel 1 เครื่องนะครับหรือว่าเสื้ออีก 5 รางวัลนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ไม่ได้ลงทุนอะไรนะแค่เข้ามาที่เพจ itel นะครับผมใน Facebook นะฮะแล้วก็มาเล่นเกมกันนะฮะในคอมเมนต์นะครับวันนี้นะฮะก็มีคนเล่นไปแล้ว241 คนนะครับยังไงสำหรับใครที่ดูในคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมของฟรีนะครับเล่นฟรีไม่เสียตังค์นะครับถ้าได้ก็ได้รับมือถือนะครับผมของขวัญปีใหม่นะครับขอบคุณ itel นะฮะที่กิจกรรม ดีๆอย่างนี้มานะครับผมให้มาร่วมสนุกกันนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันแล้วกันว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับก็จะมีบอกว่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีคนวงกลมมาอะไรประมาณนี้นะครับผม นะฮะโอเคนะครับแบบนี้นะครับถึงจะถูกต้องนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ